ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยเป็นพลาสติกตรงขาวๆเนี่ยนะครับ ขาวๆเนี่ย คำว่าเปลี่ยนพลาสติกได้ไหมของคนไข้ผมเข้าใจว่าเปลี่ยนตรงนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเหล็ก อันนี้ก็เป็นเดิมทีเป็นพลาสติกหมดเลยทั้งรุ่นเนี่ยพลาสติกหมดเลยแต่นั้นเป็นยุคก่อนยุคสมัยโบราณก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยแต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นเหล็ก
ค่ะ อ๋อ
ในตรงนี้เป็นเหล็กตรงเทาๆเนี่ยนะครับเป็นเหล็ก
ค่ะ
ตรงขาวๆที่เป็นพลาสติกที่ผมกล่าวสามารถเปลี่ยนได้ครับถ้ามันเปลี่ยนแต่ต้องดูกาลเวลาผมว่าการเวลาของการผ่าตัดแค่3
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีเนี่ย
ค่ะ
ปกติ ไม่น่าจะทำให้เกิดพลาสติกสึกได้
ค่ะ
ยกเว้นเสียจากว่ามันผิดปกติหลายอย่างอย่างเช่น ผ่าแล้ว เอ็นรอบๆหัวเข่าเนี่ยมีการเปลี่ยนหน้าที่ไปหรือมีการฉีกขาดไปอันที่สองมีการวางตัวของไอ้ข้อเทียมเนี่ย ผิดไปจากเดิมมากมาย
อืม
อันที่สามมีการติดเชื้อเกิดขึ้นอันนี้สำคัญมากเนี่ยติดเชื้อเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ผ่าตัดใหม่ๆจนถึงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ประการแรกต้องไปเช็คซะก่อนว่ามีติดเชื้อไหมประการที่สองต้องไปเอ็กซเรย์ดูว่ามันน่าจะเป็นจากสาเหตุอะไรเราค่อยคุยกันว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจต้องเปลี่ยนหมดเลย
ค่ะ
ถ้า <laughs> มันติดเชื้อ
อีกท่านหนึ่งบอกว่าโรคข้อเสื่อมถ้าเป็นแล้วซื้อแคลเซียมมาทานจะได้ประโยชน์หรือเปล่าเป็นไปแล้วนะคะ
เป็นไปแล้วก็เหมือนเมื่อกี้เลยคำถามเหมือนคำถามแรก
อ๋อก็คือเพิ่มอีกตัวหนึ่งที่คุณหมอแนะนำเข้าไป
ฮะเพิ่มอีกตัวหนึ่งเข้าไปจะทำให้ดีขึ้น
ค่ะ เวลาเดินหรือวิ่งรู้สึกเจ็บที่หัวเข่ามันจะเกี่ยวกับข้อเสื่อมหรือเปล่า
เป็นได้หลายอย่างอันที่หนึ่งเป็นจากเอ็นรอบๆหัวเข่าอันที่สองเป็นผิวหัวเข่าอันที่สามเป็นหมอนรองกระดูกอันที่สี่เป็นข้อเสื่อมเอง
ค่ะ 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 อีกท่านหนึ่งบอกว่าอายุ 40 ปีขึ้นไปถ้ากินนมผงลดไขมันนมผงไม่มีไขมันอาจจะ low fat อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีประโยชน์ต่อกระดูกและข้อจริงหรือเปล่า
มีประโยชน์ครับแต่อย่างที่เมื่อกี้คล้ายๆแคลเซียม
ค่ะ
นมก็คือมันเป็นตัวแทนของแคลเซียมนั่นเองที่เราเข้าใจกันนะที่คนทั่วไป
ค่ะ คืออายุเยอะก็ยังทานได้ไม่ได้หมายความว่าอายุเยอะแล้วมันไม่สะสมแล้วไม่ต้องทานอย่างนี้เนาะ
ทานได้ทานได้ ใช่ใช่ต้องทาน
ข้อเข่าอ่อนเกิดจากสาเหตุอะไร
ข้อเข่าอ่อนเข่าอ่อนเนี่ยถ้าผมเข้าใจหมายความว่า
ค่ะเข่าอ่อนเนี่ย
ไปแล้วเข่ารู้สึกมันทรุดมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อันนี้เกิดได้หลายอย่างอันที่หนึ่งเกิดจาก
ค่ะ
ตัวกระดูกสันหลัง สันหลังเอวสันหลังอะไรที่มันสึกก่อนแล้วก็มีการกดเส้นประสาทแล้วก็ทำให้เกิดขาอ่อนแรง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เกิดจากเส้นประสาทอันที่สองเกิดจากกล้ามเนื้อซึ่งไม่แข็งแรงเองบางคนอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเดินไปเดินมารู้สึกเข่าทรุดไปเฉยๆก็ได้ไม่มีปัญหาอันที่สามเกิดจากโครงสร้างมันเสียมีการเจ็บปวดเดินไป
ค่ะ
ปวดปั๊บขึ้นมาทันทีแล้วก็เกิดการทรุดได้
ค่ะ
หลายชนิด
อีกท่านหนึ่งบอกว่าปวดบั้นเอวมานานแล้วทานยามากว่า10 ปีแล้วไม่หายจะทำยังไงดี
บั้นเอวเนี่ยเป็นบอกได้หลายอย่างอันที่หนึ่งเป็นกล้ามเนื้อ
ค่ะ อาจจะเป็นกล้ามเนื้อก็ได้แต่เขาบอกปวดมาเป็น10 ปีแล้วนะคะคุณหมอ
ครับเป็นไปได้10 ปีก็เป็นไปได้อันที่สองเป็นจากเอวมันเสื่อม
อ๋อ ค่ะ
กระดูกเอวมันเสื่อม ก็คือเสื่อมก็คล้ายๆข้อต่อเนี่ย
ค่ะ
คล้ายๆกันในเอวก็เหมือนกันมีข้อต่อมีหมอนรองกระดูกมีกระดูกอ่อนเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเสื่อมก็เป็นไปได้อันที่สามคือ เป็นจากหมอนรองกระดูกมันมีการทรุดการเสื่อมไปมีการแตกไปเนี่ยกดเส้นประสาทหรือว่ามีการทำให้ระคายเคืองต่อเส้นประสาทพวกนี้ก็ปวดบั้นเอวได้แต่โดยทั่วๆไปต้องถามอายุด้วยถ้าอายุหนุ่มๆแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยก็โรคก็จะเหลือไม่เยอะแต่โดยทั่วๆไปมักจะเป็นกล้ามเนื้อครับ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าคำถามจะคล้ายๆกันท่านแรกบอกว่าข้อนิ้วมือเนี่ยดัดไม่ได้ จะมีวิธีรักษายังไง ส่วนอีกท่านหนึ่งบอกว่าข้อนิ้วนางที่มือค่ะ จะรู้สึกปวดไม่สามารถงอได้ เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แต่ถ้ามีแสงแดดนะคะ แสงแดดก็จะค่อยๆ คือพอเริ่มมีแดดปุ๊บก็จะค่อยๆเริ่มหายไป
ครับ คนแรกดัดไม่ได้
ค่ะ
ดัดไม่ได้ต้องดูซะก่อนว่า มีอย่างอื่นเพิ่มไหม
มือดัดไม่ได้
ไปอุบัติเหตุมาหรือเปล่าทำให้เกิดข้อเนี่ยมันติดหรือเปล่าอันที่หนึ่งข้อติดโดยอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองข้อติดด้วยอื่นๆอย่างเช่นติดเชื้อมาก่อนอันที่สามเป็นจากพวกกลุ่มที่มีการ เสื่อมไปข้อก็จะมีดัดไม่ค่อยลงแต่โดยทั่วๆไปมันจะเกิดอาการอักเสบพวกนี้พอดัดไม่ค่อยได้หรืออักเสบไปแล้วมีการติดการยึดของกล้ามเนื้อเยื่อรอบๆทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
ดัดไม่ได้ คนคำถามถัดมาก็คือว่าข้อติด
อืม
นี้อีกอันเลย
บอกว่างอไม่ได้ค่ะ
ฮะ ต่อได้เรื่อยๆนะครับ ข้อติดหมายความว่า
เมื่อพายุผ่านไป ทุกอย่างก็สดใส ขึ้นมา
ค่ะคุณผู้ชมคะขออภัยนะคะเมื่อสักครู่นี้เกิดเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้องเรากลับมาต่อดีกว่าเมื่อสักครู่ที่คุณหมอกำลังจะอธิบายเรื่องของคำถามจากทางบ้านที่บอกว่านิ้วเนี่ยตื่นขึ้นมางอไม่ได้ แล้วก็ต้องพอมีแดดอ่อนๆเริ่มมาปุ๊บถึงจะเริ่มหายเป็นปกติ
อันนี้ถ้าคิดโดยหลักวิชาการนะครับมันจะเกิดจากการอักเสบ
ค่ะ อักเสบแล้วเป็นเขาบอกเป็นประจำเลยนะคะตอนเช้า
ประจำแล้วครับพวกนี้กลุ่มนี้จะเป็นประจำ
อืม
อักเสบเสร็จ ก็จะมีการหลั่งสารอักเสบออกมาสารอักเสบมีคุณสมบัติที่ทำให้เกิดการเพิ่มน้ำขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
น้ำขึ้นมารอบๆบริเวณแถวๆนั้น
ค่ะ
ในช่วงกลางคืนเนี่ยนิ้วมือหรือส่วนอวัยวะตรงไหนที่ไม่ค่อยได้ขยับ น้ำก็จะมีการสะสมจากการอักเสบตรงนั้นสะสมเสร็จตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกว่ามันแข็งผิดปกติพอเวลาเราขยับหรือไม่มีการรีดน้ำออกไปรีดน้ำกลับคืนสู่ร่างกายเข้าไปในกระแสเลือดคืนเนี่ยตรงนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นมาขยับได้มากขึ้น
อืม อืม อืม
เห็นว่าคนไข้มาบ่นแบบนี้บ่อยมากหรืออีกอันนึงก็คือว่าทำให้มันอุ่นขึ้นการอุ่นขึ้นทำให้รู้สึกว่าเลือดไหลเวียนขึ้นดึงเอาน้ำตรงส่วนที่อักเสบตรงนั้นออกไปทำให้ขยับได้มากขึ้นอันนี้คือคำอธิบายเฉพาะตรงนี้แต่ไม่ได้ลงลึกถึงว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นอักเสบตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับอุณหภูมิหรือว่าต้องเกี่ยวกับแสงแดดต้องรับแดดไม่เกี่ยวนะคะประสบอุบัติเหตุที่หัวเข่าแล้วก็รักษามาเป็นเวลา3
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
เดือนแล้วไม่ทราบว่ามีโอกาสหายหรือเปล่า
มันกว้างมาก
ค่ะ
หัวเข่าอย่างที่ว่าโครงสร้างมีเยอะแยะเลยครับคราวนี้การพิจารณาโครงสร้างเนี่ยต้องดูก่อนว่าอวัยวะตรงไหนเนี่ย หายได้เร็ว ตรงไหนหายได้ช้ากว่ากัน
ค่ะ
3 เดือนเนี่ยโดยทั่วๆไปถ้ามีอาการ ผิดปกติทั้งเนื้อเยื่อ ทั้งส่วนอื่นๆทั้งเอ็นหรือทั้งผิวข้อเนี่ย ก็ควรจะหายแต่ว่าสิ่งที่เหลือจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ มีอาการผิดปกติตามมาได้อย่างเช่นกระดูกหัก โดยปกติกระดูกติดแล้ว3 เดือนเนี่ยถือว่ากระดูกติดแล้ว
ค่ะ
หรือเอ็นขาด ถ้ามีการเย็บซ่อมอย่างถูกวิธีหรือมีการ ใส่เฝือกแล้วเอ็นติดต่อได้ปกติเนี่ยควรจะหายแล้วแต่ว่าสิ่งที่เหลือหลังจากการหายเนี่ยอันนี้จำเป็นที่จะต้อง ฟื้นฟูแล้วก็บำบัดต่อไปอย่างเช่นมีการติดของเข่า มีการยึดตึงหรือมีการเจ็บอาการปวดอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องการบำบัดโดยนักกายภาพบำบัดต่อไป หลังจาก ผิดปกติมาแล้วแต่ถ้าเป็นผิวข้อถ้ามันเป็นเยอะ3
ค่ะ
เดือนอาจจะไม่หาย หรือถ้าเป็นการฉีกขาดโดยที่ไม่รักษาก็อาจจะไม่หาย3 เดือนฮะ
ค่ะ ค่ะมีคำถามเหมือนจะถามที่คุณหมอพูดสักครู่นะคะยายับยั้งกระดูกพรุนตอนนี้มีรักษาหรือยังมีแล้วนะคะ
มีแล้วครับเยอะแยะเลยครับ
ค่ะเวลานั่งรู้สึกเมื่อยข้อเวลาสลัดเท้าเนี่ยจะมีเสียงลั่นดังแป๊ก นะคะสาเหตุจากอะไร
ปกติที่ผมกล่าวตอนแรกผิวข้อเราไม่ใช่แบบยึดติดตลอดเวลายังมีการดิ้นตัวได้เพราะฉะนั้นการสลัดหรือมีการดังเนี่ยเกิดการ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการฉีกการขาดของอะไรนะครับแต่เป็นการยืดตัวหรือขยับตัวอย่างรวดเร็วของผิวข้อทำให้เกิดการดังได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ผิดปกติยกเว้นมีอย่างอื่นแทรกเข้ามาเช่นปวดเช่นบวมเช่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเวลานั่งยองๆปวดเข่าด้านขวามีโอกาสเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่า
นั่งยองๆโดยปกติท่านั่งยองๆเป็นท่าที่ผิด
อืม
โดยปกตินะครับ
ค่ะ
เราไม่นิยมให้นั่งนานๆถ้านั่งนานๆอาจจะมีการยืดการตึงการยึดของเอ็นรอบๆหัวเข่าได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นทำติดต่อกันเป็นช้าๆนานๆเนี่ยอาจจะส่งผลต่อการเสื่อมของหัวเข่าได้ง่ายขึ้น
ค่ะอีกท่านหนึ่งคล้ายๆเมื่อสักครู่ค่ะเดินยืนมีเสียงลั่นดังที่ข้อหัวเข่า ถือว่า
ถ้าไม่มีอาการอย่างอื่นแทรกเข้ามาโดยปกติมักจะไม่ผิดปกติ
เสียงดังนี่เป็นเรื่องปกติอ๋อ
ไม่มีเราก็เป็นตอนเด็กๆก็เป็น
ค่ะอีกท่านหนึ่งบอกเวลาเดินเนี่ยบางครั้งรู้สึกมีอาการเสียวที่หัวเข่าเป็นโรคเข่าเสื่อมไหมถ้าเป็นแบบไม่ได้ดังแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าปวดแป๊บๆเสียว
มันเสียวเนี่ยบ่งบอกได้ถึง2อย่าง
ๆค่ะ
อันที่1อักเสบอันที่2มีความไม่มั่นคงของเข่า
ค่ะ
ครับหรืออันที่3เกิดจากการฉีกการขาดภายในก็ได้ อันนี้ต้องไปตรวจ
ค่ะ คุณหมอคะการผ่าตัดนี่ทุกคนผ่าได้เหมือนกันหมดไหมถ้าเป็นโรคเบาหวานจะผ่าตัดได้ไหม
ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาครับที่เกิดครับตอนต้นรายการบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเราคุมได้ดีเนี่ยทุกอย่างควรจะเข้าใกล้สิ่งปกติมากที่สุดหมายว่าเราคุมเบาหวานได้ดีเราคุมความดันได้ดีเราคุมโรคหัวใจได้ดีทุกคนผ่าได้หมดครับ ความเสี่ยงขึ้นกับแต่ละคนแต่ละคนไป
ค่ะแล้วถ้าไปวัดความสมบูรณ์ของมวลกระดูกนะคะแบบที่วัดจากเท้าจะมีความถูกต้องสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน
โดยปกติจะมีวิธีมาตรฐานอยู่นะครับวิธีมาตรฐานหมายความว่าเราอาจจะ วัดมวลกระดูกที่สะโพกหรือวัดมวลกระดูกที่ข้อมือก็ได้แต่วัดมวลกระดูกที่เท้าหรือทำกันทั่วๆไปตามห้างหรือว่าการโฆษณาเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ใช่วิธีมาตรฐานพอครับแต่ว่าดูคร่าวๆ
ค่ะ ค่ะ